สวัสดีจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปแบบข้าวเหลือๆนะ สมใจก็เลยเอา หมูมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็เอามาผัดกับเครื่องแกง เครื่องแกงก็มี พริกไทยนะ มีพริกไทย มี พริกแห้ง หอมกระเทียม เอาหมูผัด ข้าวมันเหลืออยู่ก็เลยเอาผัด
นับดาว เรียกนับดาว
ใส่น้ำไปหน่อย มัน แห้งไปเดี๋ยวหมูจะไม่สุกนะ
นับดาว สวัสดีนับดาว
ทำแบบง่ายๆนี่แหละ ก็ใส่ที่เขาทำตามร้านน่ะ มันเป็นของแขกนะ นู่นเขาก็ใส่สีเหลืองๆเขาใส่อะไรก็ไม่รู้ สมใจก็ไม่แน่ใจ แต่ของสมใจก็ใส่พริกให้มันเผ็ดๆเพราะว่า ชอบเผ็ดๆนะ ก็มีขมิ้น มีหัวหอมหัวกระเทียม พริกแห้ง เอามาตำๆนะ ก็จะใส่น้ำปลานิดนึงให้หมูมันออกรสชาตินะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีรสชาติอะไรเลย ใส่ผงนัวนิดนึงให้มันกลมกล่อม นี่คือข้าวที่เหลือนะ นี่เหลือเป็นจานๆเลย จากนั้นก็เอาใส่ลงไปผัด ผัดบนกับหมูไปเลย หรือถ้าว่าเรากลัวว่าหมูจะติดข้าวเราตักออกก่อนก็ได้นะก่อนจะเอาข้าวมาผัดเอาเครื่องแกงผัดก็ได้ มันก็คล้ายๆกับ ของแห้งๆเราทำเอาไว้นะ ตอนนี้คนผัดกับข้าวขี้มูกย้อยแล้วนะเพื่อนๆไม่สนุกเลยนะมันร้อนมาก ฉุนเข้าจมูกเลยแหละ เราก็ต้องผัดให้ข้าว ร้อนนะเพราะมันเป็นข้าวเย็นถ้าเราผัดให้เขา ไม่ร้อนเดี๋ยวเขาจะเสียเอา เพราะข้าวหุงแต่เมื่อวานนี้ นี่กินไม่หมดกินไม่หมดเราก็ เอามาทำอย่างอื่นต่อ ได้เลย ทำเสร็จแล้วสมใจก็เอาใส่ไว้ในกระทะแบบนี้แหละใครจะกินก็มาตักเอาได้เลยเนาะ หรือว่าอยากจะให้ร้อนก็ผัดเพิ่มอีกสักหน่อย3 จาน4 จานได้นะเนี่ย ช่วงนี้เรา เข้ายุคที่เราจะต้องรู้จัก เก็บหอมรอมริบนะร่างกายหางานก็ไม่ค่อยจะได้แล้ว อะไรไม่ควรจะทิ้งก็อย่าไปทิ้ง นี่เห็นไหม รสชาติก็จะมีเค็มๆหอมๆหมูนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาชมผลงานบ้านสมใจนะจ๊ะ นี่เห็นไหมหมู มี3-4 ชิ้นก็พอแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า